วันนี้นะคะบิมกับน้องบิวนะคะจะชวนทุกคน enjoy กับเทศกาลคริสต์มาสด้วยเทคนิคถ่ายไฟวิบวับนะคะ ด้วยกล้องสมาร์ทโฟนตัวท็อป Samsung Galaxy Z Fold 4 นะคะ และนี่เลยค่ะ Honor Magic 4 Pro จะเป็นยังไงไปดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคถ่ายไฟวิบวับกับต้นคริสต์มาสกันนะคะและมีน้องบิวคนสวยเป็นนางแบบนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างน้องบิวช่วงที่ผ่านมาได้ถ่ายไฟถ่ายรูปบ่อยไหมเอ่ย
โอ้ยไม่ได้ถ่ายนานมากครับพี่เพราะว่ามีโควิดใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเพิ่งมาถ่ายกันที่บ้าน
เป็นยังไงบ้าง
ใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้มุมยังไม่ค่อยรู้เทคนิคอะไรอย่างงี้เท่าไหร่เลยค่ะพี่ใช่
เข้าใจมากเลย เพราะว่าคนมันก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสสูงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ่ายยาก
ใช่ วันนี้พี่เลยมีเทคนิคที่ทำได้ง่าย ๆ มาแชร์กันน้องบิวเก็บไว้ถ่ายกับครอบครัวได้ด้วยนะคะทริคแรกนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คือเทคนิคตาราง 9 ช่องนั่นเอง ตาราง 9 ช่องทำให้เรานะคะ ได้องค์ประกอบภาพที่ดีขึ้นนะคะ เอาสังเกตได้ว่าหน้าจอเรา มันจะมีกริด 9 ช่องอยู่เนาะ โอเค ถ้าเราถ่ายแบบธรรมดาไปอย่างนี้ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนนะคะ นี่ให้น้องบิวนะคะ มาอยู่ตรงข้างๆแบบนี้ เราก็จะเห็นวิวที่กว้างขึ้น ได้มุมสวยขึ้นแบบนี้เลย มาต่อกันที่ทริคที่ 2 นะคะ ทริคนี้เราก็จะถ่ายให้แบบละลายหลังน้องบิวนะคะ ก็คือจากปกติเนี่ยจะเป็นแบบภาพมิติเดียวทีนี้เราจะให้มีมิติมากขึ้นโดยถ่ายให้มันเป็น bokeh ไฟดวงๆนะคะเราถ่ายตรงไหนกันดี
ได้
ไปตรงนู้นดีกว่านะคะเทคนิคนี้ก็ทำให้ภาพนี้มีมิติมากยิ่งขึ้น
ได้ค่ะ
เลือกข้างหลังให้เป็นไฟที่แบบดวงๆแบบนี้นะ มันจะได้ไฟ bokeh ที่ละลายหลังที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าถ่ายภาพธรรมดาเราก็จะได้ประมาณนี้ ภาพก็จะคมหมดเลยใช่ไหม ถ้าเราอยากได้แบบละลายหลังนะคะ ก็ไปที่ภาพถ่ายบุคคล แล้วก็กดไปที่ bokeh แบบนี้ ยิ่งเราเข้าใกล้ แล้วก็เว้นระยะหลังให้ได้เนี่ย เราก็จะได้ bokeh ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ 1 2แล้วก็มาถึงทริคที่ 3 ของเราแล้วนะคะ ทริคนี้คือจะถ่ายแบบมุมเสยน้องเบลก็คือทำให้เก็บภาพได้ครบหมดทุกองค์ประกอบเลยถึงยอดต้นคริสต์มาสเลยนะคะ แล้วก็เป็นถ่ายแบบไม่ติดคนด้วยเพราะเราได้ใกล้ใกล้ตัวคนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มุมที่แปลกใหม่ด้วยเดี๋ยวเราลองดูแถวๆนี้กันว่าจะถ่ายมุมไหนได้บ้างนะ อันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายแบบธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราเลือกโหมด ultra wide นะคะทำให้มุมกว้างขึ้นเนี่ย เราก็เลื่อนลงมาแบบนี้ ได้มุมที่กว้างขึ้นแล้วก็เก็บได้ถึงยอดต้นคริสต์มาสเลยโอเคค่ะ 1 2 คือตอนนี้น้องบิวข้างหลังเราคนเริ่มเยอะมากๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่เราลองถอยออกมาหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็ลองดูว่ามันจะได้รูปประมาณไหน
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วว่าคริสต์มาสคนเยอะมากนะคะ
โอ้คนเริ่มเยอะต้องได้ลูก
เข้ามาถึงทริคที่ 4 เลยแล้วกันทริคนี้ก็คือเดินออกมาหน่อยนิดนึงนะคะ
อ่ะ
แล้วลองใช้ night mode ดูเพราะว่าบางทีแสงมันอาจจะไม่ถึงนะคะอ่ะลองดูเลยค่ะ
ได้ตรงนี้เนาะนี่เนาะ ไม่ดีใช่ไหมคะ เผลอ
นี้แบบธรรมดาเนาะเป็นรูปภาพปกติอ่ะมันก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น night mode นะคะ ก็ไปที่โหมดกลางคืนแบบนี้ แล้วก็ลองดูค่ะ 1 2สุดท้ายแล้วนะคะทริคที่ 5 ของเราคือการถ่ายแบบมี foreground นั่นเองค่ะ ให้มีฉากหน้านะคะ อยู่หน้านางแบบของเรานะคะ ก็ทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มีกรอบด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นของภาพแล้วว่าบังสิ่งที่ไม่ต้องการได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองดูแบบธรรมดากันก่อนนะคะ ธรรมดาก็นี่เลย ก็จะได้ภาพใกล้ๆแบบนี้ แต่ถ้าลองแบบมี foreground เนี่ยหาอะไรมาบังนิดนึงนะคะ อย่างนี้ อีกรูปนะคะ 1 2เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ทริคที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะพบกับพวกเรานะคะอีกครั้งได้ที่รายการเช็คราคารีพอร์ตเราจะพาไปเช็คราคาไอเทมฮิตทริคไอเทมเด็ดมาให้คุณ
ค่ะและถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเช็คราคาด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ